คลิปนี้ก็จะมารีวิวเสาตัวใหม่เพิ่งได้มานะฮะ Lumenier AXII HD ตัวนี้เป็น ตัวที่ออกแบบมา ใช้สำหรับแว่น DJI Goggle นะฮะ นี่เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดู นะฮะ ในชุดก็จะมีเสาแพด 2 ตัวนะครับ ข้างหลังก็จะมี กาว 3M นะครับ ส่วนตัวหลังแพดนี่เขาก็จะโค้งๆเห็นไหม โค้งตัวนี้ให้เว้าเข้ากับ รูปแว่นนะฮะเพราะว่าเราจะต้องเอาตัวนี้แปะเข้าไปที่ตัวหน้าแว่น นะครับ แล้วก็มีเสา2เสา เสา Omni Antenna นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็ค SMA นะครับ สวยงามนะฮะ งานก็เขาก็ทำออกมาดี โอเค ผมก็จะมาเปลี่ยนแทนตัวนี้ที่ผมใช้อยู่ นะครับ 2RC จริงๆมันก็ดีแหละแต่เวลามันเก็บเข้ากระเป๋าแล้วมัน ค่อนข้างยากอ่ะเดี๋ยวผมเอาให้ดู นี่ผมมีกระเป๋า ตัวนี้ นะ เวลาใส่กระเป๋าเนี่ยเห็นไหมฮะ มันติดก็ต้องถอดเสาเนี่ย เพื่อจะเก็บมันนะ ฮะมัน ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนี่ย มันต้องถอดเข้าถอดออก มันก็เลย มาใช้อันนี้แทนดีกว่าเพราะว่า อันนี้มันก็จะ ติดอยู่ฝั่งอย่างนี้ ติดอยู่ฝั่งนี้ นะเวลามันใส่กระเป๋ามันง่ายกว่าสะดวกกว่านะ โอเคเดี๋ยวก็ใส่ให้ดูกันเลย นะ ตัว แพดตัวนี้ก็จะติดไว้ตรงนี้นะครับ นะแล้วก็อีกข้างก็ ติดไปตรงนี้ ติดก็ไม่ต้องเล็งดูให้มันตรงๆก็ติดไปเลย เพราะไม่ต้องการความสวยมากให้มันอยู่ก็พอ นี่ อย่างนี้นะครับ ส่วนสาย ตัวนี้ผมก็จะมาใส่ตรงนี้เนี่ยสายตัวเนี้ย เขาเป็นเหมือนแบบแข็งๆอะแต่ก็ดัดได้ ก็ดีนะผมชอบแข็งๆเนี่ยพอเวลามัน ใส่ง่าย เวลาไปชนอะไรก็ไม่ได้แกว่งมากสายอะ โอเค ฝั่งนี้ผมก็จะ ใส่ด้านนี้ โอเค เสาอ้อมนี้ก็จะใส่ข้างบนนี้ นี่ครับเสร็จแล้วเป็นไง สวย นะฮะ สวยงาม แล้วมันก็จะใส่กระเป๋าได้ นี่นะครับ สะดวกนะฮะ เพราะว่าไม่ต้องถอดเสาเข้าเสาออก โอเคคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ